ในปัจจุบันนะครับประเทศไทยพบผู้ที่เป็นโรคไตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากในปี2566พบผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรลังมากถึง1ล้าน6หมื่นกว่าคนครับผู้ที่เป็นโรคไตมักจะมีอาการเหล่านี้นะครับปัสสาวะเป็นเลือดเป็นฟองปัสสาวะกลางคืนบ่อยกว่าปกติมีอาการบวมที่หน้าและเทา้ามีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายผิวหนังซีดคันเบื่ออาหารและคลื่นไส้กับการชะลอความเสื่อมของไต ทำได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับเช่นลดน้ำหนักออกกําลังกายงดสูบบุรีหลีกเลี่ยงสารอาหารที่มีผลเสียต่อไตและหาผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูและป้องกันเพื่อให้ไตของเราทํางานได้อย่างปกติครับผมขอแนะนำคอดีลัก ผลิตภัณฑ์สกัดสุดพีเยมจากเห็ดยาทางการแพทย์อย่างเห็ดไมตาเกะและเห็ดคอร์ดิเซตที่ผ่านการคิดค้นและวิจัยจากแพทย์แผนปัจจุบันว่าสามารถลดระดับความเสื่อมของไตได้รวมถึงช่วยควบคุมระดับน้ําตาลและลดความดันโลหิตด้วยครับเพียงทานเวลา2แคปซูลก่อนนอนทุกวันก็จะช่วยให้อาการต่างๆดีขึ้นค่าไตกลับมาทํางานได้เป็นปกติทั้งผู้ป่วยที่เป็นโรคไตทุรยะก็สามารถทานได้ไม่มีสารตกค้างแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อไตครับ หรือผู้ที่มีความเสี่ยงก็สามารถทานเพื่อป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงของโรคไตได้ครับฟื้นฟูระบบไตไว้ใจคอร์ดิลั์